สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Ponpimol Suchinprum นะคะคบเกษตรศาสตร์5/3หมู่1ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางการศึกษานะคะ ความหมายของเทคโนโลยี เทคโนโลยีหมายถึงการนำความรู้ทางวิทยาศาสตร์ และระบบวิธีทางการวิทยาศาสตร์ มาใช้ให้เป็นประโยชน์ในการพัฒนาและปฏิบัติอย่างเป็นระบบค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงกล่าวถึงความหมายของเทคโนโลยีภาษา ง่ายๆว่า การรู้จักนำมาทำให้เป็นประโยชน์นั่นเอง พจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตสถาน ให้ความหมายของเทคโนโลยีคือ วิธีการที่เกี่ยวกับศิลปะในการนำเอาวิทยาศาสตร์มาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะ ผู้ให้ความหมายของเทคโนโลยี ผดุงยศดวงมาลา อธิบายว่า เทคโนโลยีคือ ความรู้ที่มนุษย์ใช้ทรัพยากรต่างๆ ให้เกิดประโยชน์ แก่มนุษย์เองทั้งในแง่ความอยู่และการควบคุมสิ่งแวดล้อม สิปนนท์ เกตุทัต อธิบายว่า เทคโนโลยีคือ การนำเอาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ และศาสตร์อื่น ๆ มาผสมผสานประยุกต์ เพื่อสนองเป้าหมายเฉพาะความต้องการของมนุษย์ ธรรมนูญ โรจนบุราณ ได้ให้ความหมายเทคโนโลยีหมายถึง เป็นการนำเอาความรู้ไปใช้ในทางปฏิบัติค่ะ ชำนาญ ชวลีติพงศ์ให้ความหมายเทคโนโลยีหมายถึง วิชาที่ว่าด้วยการประกอบวัตถุเป็นอุตสาหกรรม คือ การนำเอาวิทยาศาสตร์มาใช้ในทางปฏิบัติค่ะ สรุปนะคะ เทคโนโลยีหมายถึงวิชาที่นำเอาวิทยาศาสตร์ทางวิทยาศาสตร์ และศาสตร์อื่น ๆ มาประยุกต์ใช้ตามความต้องการของมนุษย์ อย่างเช่น โรงงานอุตสาหกรรมเป็นต้นนะคะ เทคโนโลยี หรือประยุกต์วิทยา หรือเทคนิควิทยา มีความหมายค่อนข้างกว้าง หมายถึง การนำเอาความรู้ทางธรรมชาติ ธรรมชาติวิทยา และต่อเนื่องมาถึงวิทยาศาสตร์ มาเป็นวิธีการปฏิบัติและประยุกต์ใช้เพื่อช่วยในการทำงานค่ะ เทคโนโลยีก่อเกิดผลกระทบนะคะ เทคโนโลยีก่อเกิดผลกระทบต่อสังคม การผลิตโดยใช้เทคโนโลยีได้ก่อให้ผลผลิตที่ไม่ต้องการ หรือเรียกว่ามลภาวะเกิดการสูญเสียทรัพยากรธรรมชาติค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างเทคโนโลยีกับนวัตกรรม นวัตกรรมเป็นคำที่ใช้ควบคู่กับเทคโนโลยี นวัตกรรมและเทคโนโลยีนั้นมีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิด เนื่องจากนวัตกรรมเป็นเรื่องของการคิดค้นหรือการกระทำใหม่ๆ เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะ 3.2 ความสำคัญของเทคโนโลยีทางการศึกษา 1. เทคโนโลยีการศึกษาทำให้การเรียนการสอนมีความหมายมากขึ้น ทำให้ผู้เรียนสามารถเรียนได้กว้างขวาง เรียนได้รวดเร็ว 2. เทคโนโลยีการศึกษาสามารถตอบสนองความแตกต่างของผู้เรียนได้ค่ะ ความสำคัญของเทคโนโลยีทางการศึกษาต่อนะคะ เทคโนโลยีทางการศึกษาทำให้การจัดการศึกษาตั้งบนรากฐานของวิธีการทางวิทยาศาสตร์ทำให้การจัดการศึกษาเป็นระบบเป็นขั้นตอนค่ะ เทคโนโลยีทางการศึกษาช่วยให้การศึกษามีพลังงานขึ้น ความสำคัญต่อนะคะ เทคโนโลยีทางการศึกษาทำให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้อย่างกว้างขวางค่ะ ต่อมานะคะ เทคโนโลยีทางการศึกษาทำให้เปิดโอกาสทางการศึกษา ทั้งการศึกษาในระบบและนอกระบบค่ะ 3.3 นะคะ กระบวนการเทคโนโลยีในการพัฒนาค่ะ 1. กำหนดปัญหาหรือความต้องการนะคะ ขั้นแรกก็คือ การทำความเข้าใจเกี่ยวกับปัญหานั้นๆอย่างละเอียดนะคะ 2. การรวบรวมข้อมูลเพื่อแสวงหาวิธีการแก้ปัญหา หรือตอบสนองความต้องการก็คือ เก็บรวบรวมข้อมูลและความรู้ทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับปัญหาหรือความต้องการ เพื่อหาวิธีการที่เหมาะสมสำหรับการแก้ปัญหานี้นะคะ 3. วิธีการแก้ปัญหาหรือสนองความต้องการ เป็นการตัดสินใจเลือกแนวคิดที่ดีที่สุดสำหรับการแก้ปัญหา โดยนำข้อมูลและความรู้ที่รวบรวมได้มาประกอบกัน จนได้ข้อสรุปว่าจะเลือกวิธีการแก้ปัญหาหรือวิธีการสนองความต้องการเป็นแบบใดนะคะ 4. การออกแบบและปฏิบัติการ เป็นขั้นตอนนี้ต้องการให้นักเรียนรู้จักคิดออกแบบ ซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งของเครื่องใช้เสมอไปนะคะ 5. ทดสอบ เป็นการนำสิ่งประดิษฐ์หรือวิธีการทดลองเพื่อใช้ทดสอบว่าใช้งานหรือทำงานได้หรือไม่ค่ะ 6. การปรับปรุงแก้ไข หลังจากการทดสอบผลแล้วพบว่าสิ่งประดิษฐ์ที่สร้างขึ้น หรือวิธีการที่คิดขึ้นไม่ทำงานมีข้อบกพร่อง ก็จะปรับปรุงแก้ไข โดยอาจจะเรียกวิธีใหม่หรือคือย้อนกลับไปที่ขั้นตอนที่ 3 นะคะ 7. ประเมินผล หลังจากปรับปรุงแก้ไขจนใช้งานได้ดีตามวิธีที่ออกแบบแล้วนะคะ ก็นำมาประเมินผลโดยรวมโดยพิจารณาดังนี้ค่ะ สิ่งประดิษฐ์สามารถแก้ปัญหาหรือสนองความต้องการที่ระบุไว้ได้ หรือไม่ สวยงาม ดึงดูดใจผู้ใช้หรือไม่ แข็งแรง ทนทานต่อการใช้งานหรือไม่นะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ